ไม่มีเวลาหรือไม่มีวินัย สูตรลับของคนที่สำเร็จ เพราะไม่รอแรงบันดาลใจ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าระหว่างทาง พื้นที่ของคนธรรมดาที่อยากมีชีวิตที่ไม่ธรรมดา วันนี้ผมอยากชวนคุณตั้งคำถามง่ายๆ ข้อหนึ่ง ที่เราบอกตัวเองว่าไม่มีเวลา จริงๆ แล้วเราไม่มีเวลาจริงๆ หรือแค่ไม่มีวินัย ผมจะบอกว่าคุณไม่ได้ขี้เกียจ คุณแค่ไม่มีระบบ หลายคนโทษตัวเองว่า เราคงขี้เกียจเกินไป เราคงไม่มีวันทำได้หรอก แต่คุณลองสังเกตดูดีๆ ทุกครั้งที่คุณมีเป้าหมาย คุณจริงจัง ทุกครั้งที่คุณตั้งใจ คุณเริ่มต้น ปัญหาไม่ใช่ที่ความตั้งใจ ปัญหาอยู่ที่เรายังไม่มีระบบที่จะทำให้เราทำต่อได้ คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่เริ่มจากเก่งกว่าเรา แต่คือคนที่สร้างระบบเล็กๆ ที่พาตัวเองไปถึงเป้าหมายได้ทุกวัน วินัยไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เป็นเรื่องเล็กที่ทำซ้ำ คนทั่วไปมองวินัยเป็นเรื่องน่าเบื่อ แต่คนสำเร็จมองวินัยเป็นเครื่องมือ ที่ทำให้พวกเขาไม่ต้องใช้แรงบันดาลใจทุกวัน เพราะแรงบันดาลใจมันมาเป็นบางวัน แต่วินัยมันพาเราเดินไปได้แม้ในวันที่หมดแรง วินัยจริงๆ คืออะไร มันคือ การลุกขึ้นมาทำงาน แม้จะยังง่วง การอ่านหนังสือวันละ 5 นาที แม้จะเหนื่อย การวางมือถือก่อนนอน แม้จะอยากเลื่อนฟีดต่ออีกนิด อย่าบอกว่าไม่มีเวลา ถ้าคุณยังไม่จัดมัน เวลาไม่เคยหายไปไหน แต่มันถูกแย่งด้วยสิ่งที่ไม่ได้พาเราไปไหนเลย ถ้าคุณเปิดแจ้งเตือนทุกแอป ถ้าคุณตอบไลน์ทุกคนทันที ถ้าคุณเลื่อนไปเรื่อยๆ โดยไม่มีเป้าหมาย อ่ะ คุณไม่ได้ไม่มีเวลานะ แต่คุณแค่ปล่อยเวลาให้หมดไปกับสิ่งที่ไม่ได้สำคัญเลย อยากประสบความสำเร็จไม่ต้องเริ่มที่ 3 ชั่วโมงต่อวัน เริ่มแค่ 30 นาที แบบมีวินัยพอ ลองกลับมาถามตัวเองครับ ทุกวันที่คุณบอกว่ายังไม่พร้อม จริงๆ แล้ว คุณแค่ยังไม่มีระบบ คุณแค่ยังไม่ได้ให้วินัยทำหน้าที่ของมัน วินัยไม่ได้ทำให้ชีวิตเราเคร่งเครียด แต่มันจะพาเราไปยังจุดที่เราเลือกเองได้จริง ๆ เริ่มต้นวันนี้ วันละนิด วินัยเล็กๆ จะเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนที่คุณเคยคิดว่า ฉันคงเป็นแบบนั้นไม่ได้หรอก ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ถ้าเนื้อหานี้ทำให้คุณได้คิด ได้เริ่ม หรือได้วางแผนใหม่ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเรื่องเล่าระหว่างทาง เราจะเติบโตไปพร้อมกัน บนเส้นทางที่ไม่ต้องรีบ แต่ไม่หยุดเดิน แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ระหว่างทางเรายังมีเรื่องเล่า รออยู่อีกเยอะเลยครับ